ใช่ค่ะใช่ก็ คือถ้าพูดถึงเรื่องอาหารนะกี้ก็จะคิดถึงพี่คริสตลอดไม่ว่าจะแบบไปประเทศไหนก็จะส่งไลน์หาพี่คริสแล้วก็ถามพี่คริสว่าพี่คริสที่ไหนอะไรอร่อยต้องไปกินร้านไหนแนะนำเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่คริสเอามาให้เนี่ยก็คือจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมอแล้วพี่คริสก็เปิดร้านอาหารแล้วประสบความสำเร็จทุกร้านค่ะและอันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่พี่คริสเปิดก็เป็นเนื้อย่างเนาะก็เป็นเนื้อแบบพรีเมียมแล้วก็เมนูอาหารก็เลิศมากๆก็เลยอยากจะมาแสดงความยินดีกับพี่คริสแล้วก็บอกพี่คริสไว้ตั้งแต่ตอนที่พี่คริสแบบชวนมาแล้วว่าพี่เปิดร้านอะไรเงี้ยก็เคลียร์คิวให้แล้วก็มาแสดงความยินดีให้พี่ค่ะ
แสดงว่าเราไปตามรีวิวที่พี่คริสรีวิวไว้
ใช่
ไปที่ไหนมาบ้าง
คือหนูแบบ โอ้ยที่ญี่ปุ่นก็ไปตามพี่คริสอังกฤษก็ไปตามพี่คริสฝรั่งเศสก็ไปตามพี่คริส ส่วนมากก็เกือบทุกประเทศนะเพราะว่าพี่คริสเอาแค่ง่ายๆอยู่เมืองไทยก็ไปตามพี่คริสใช่คือถ้าไม่ไปกินร้านพี่คริสก็จะถามพี่คริสว่าพี่คริสช่วงนี้แบบ occasion นี้วันเกิดคนนี้แบบร้านไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีในการกินอาหารของเราเลยพี่คิด
ใช่เป็นแบบว่า food guru เป็นกูรูจริงๆอ่ะเพราะว่า
เออ
ไม่เคยผิดหวังเลยไม่ว่าจะเป็นร้านไหนที่แบบพี่คริสแนะนำแล้วก็ร้านของพี่คริสเองไม่ว่าจะเป็นร้านไหนก็ไม่ผิดหวังไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไทย ร้านพิซซ่าก็ทุกร้านดีหมด
เออ
แสดงว่าอร่อยตามที่พี่เขาแนะนำเลย
confirm
อร่อยจริงๆถ้าพี่คริสคัดมาแล้วแปลว่าเลิศค่ะ
อ๋อ แต่วันนี้มาร่วมยินดีคนเดียวเนาะ
ใช่
เห็นบอกตอนแรกบอกป๊อกจะมาด้วย
ใช่ พี่ป๊อกทำงานยังไม่เสร็จที่จริงจะมาด้วยกันเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าพี่ป๊อกยังทำงานไม่เสร็จเขาเลยบอกว่าแบบถ้าเขาเสร็จเขาจะตามมานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบอกพี่คริสไปแล้วบอกว่าถ้าเขาเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาตามมาแต่น่าจะช้าหน่อย
ครับวันนี้เราก็เลยจะมาเผยข่าวดีคนเดียวเลยไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ถามมาข่าวเลยแล้วกันค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับแคปชั่นที่คุณแม่พี่ป๊อกเขาโพสต์ว่าปีหน้าได้ฤกษ์แล้ว
ค่ะ มากี้ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะว่าก็ยังไม่ได้มีใครมาขออย่างที่ทราบกัน
เขาบอกว่าต้นป
เขาบอกต้นปีได้ฤกษ์
ี
กี้ยังไม่รู้เลยก็อย่างที่บอกไม่มีใครมาขอกี้เลยยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้พี่ป๊อกเขาแอบไปคุยกับคุณแม่ส่วนตัวหรือเปล่าคะเขา
กี้ว่าเขาคงปรึกษากับแม่แหละเพราะว่าเขาก็เคยแบบมีบอกทางพี่ๆไปแล้วด้วยว่าอยากแต่งงานแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงค่ะ
แสดงว่าตัวเราคือไม่รู้ตัวเลย
หนูไม่รู้ อะไรเลย
พอเห็นข่าวกี้ตกใจไหมคะว่าแบบมันมีเลิก
เออเห็นข่าวตกใจไหมคะที่แบบ
ก็
อะไรอย่างเงี้ย
แม่
งงๆนิดนึงว่าแบบว่าอ้าวเจ้าตัวยังไม่รู้เลยนะ <laughs> ค่ะเขาเลยบอกว่าแบบเขา เหมือนคุยไว้ไม่ได้คุยกับเรานะคุยกับแม
อ่ะแล้วพอมีข่าวได้คุยกับพี่ป๊อกไหม
่
เออพอมีข่าวได้ถามป๊อกว่าเฮ้ย
ว่าเอ้ยแม่บอกว่าได้ฤกษ์เรียบร้อยแล้ว
ก็ได้คุยนะ
แล้วถามเขาว่าไงมั่ง
พี่ป๊อกว่าไงแต่งเลย
เขาตลกบอกว่าอ้าวแม่จะขอเองเลยไหม ก็คือแม่ไม่ให้ผมขอแล้วใช่ไหมให้แม่จะขอให้เองเลยเหรอก็บอกว่าเซอร์ไพรส์ไปค่ะ
แต่แม่ยังไม่ถึงเราใช่ไหมยังไม่แบบมาขอเรา
<laughs> ยังไม่มีค่ะก็ปกติเราก็เรื่อยๆค่ะ
แส
ใช่
เขาบอกว่าต้นปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่รู้กี้ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยส่วนเรื่องโรงแรมกี้ คิดว่าเขาก็คงไม่จำเป็นต้องจองมั้งเพราะว่าเขาก็คงต้องแต่งที่โรงแรมเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่เขาบอกว่าเป็นต้นปี61แล้วส่วนตัวเราพร้อมไหมคะถ้าเป็นแบบปี61 จริงๆ
ถ้าเขามาขอล่ะคะ
กี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะที่จริงของแบบนี้มันก็พูดไม่ได้เหมือนกันเราก็ไม่เราคือเขาก็ยังไม่ได้ขอจะให้หนู
เออเตรียมการแอบเตรียมอยู่หรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดเขาขอล่ะคะ
โอ๊ยเพื่อนแซวโทรศัพท์ไหม้มากเลยเมื่อวานนี้
เออ
คือแสดงว่าเพื่อนก็พร้อมเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวสาวแล้ว
เพื่อนก็บอกว่าทำไมฉันยังไม่รู้หนูก็บอกว่าฉันก็ไม่รู้
เอากี้จริงๆวันนั้นที่เราไปอวยพรคุณแม่คุณแม่ได้มีเกริ่นบ้างไหมอ่ะ
ไม่มีค่ะไม่มีไม่ได้พูด
อย่างที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยกันบ้างไหมคะแบบอะไรประมาณนี้
ไม่มี ไม่ได้แบบไม่ได้คุยอะไรเรื่องนี้อะไรเงี้ยเขาคือแค่พูดถึงตัวเขาไม่ได้
อ่า
คือมันแยกคนละส่วนนะที่จริงพี่ป๊อกพูดถึงอนาคตตัวเองก็คืออนาคตของเขาบางทีเราก็ไม่ได้แบบว่า คิดว่าสิ่งที่เขาพูดมันต้องเป็นเราหรือมันอะไรเงี้ยแล้วก็คือส่วนของเขาก็ส่วนของเขา ของเราก็ส่วนของเราถ้าอนาคตมันจะเป็นยังไงมันก็ค่อยตามนั้นค่อยว่ากันแต่เราก็ไม่ได้แบบ เหมือนคิดไป
ค่ะ
ไม่ได้คิดไปเองอะไรอย่างนั้นนะคะพี่
แล้วทางคุณแม่กี้ว่าไงบ้างอะคะเห็นข่าวทางคุณแม่เรา
เออ
อะไรนะคะ
คุณแม่เรา
ทางคุณแม่กี้ว่าไงบ้างเห็นข่าว
แม่ก็งงๆค่ะเพราะแม่เพิ่ง landing กลับมาเลยจาก
เออแล้วแม่ตกใจไหมคะ
แม่
ญี่ปุ่น
ว่าอ้าวลูกฉันจะแต่งงานแล้วเหรอหรือยังไงฉันยังไม่รู้หรือแม่ไง
ตกใจไหมว่าแบบตอนไหน
แต่แม่ก็ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็แค่ถามว่าแบบข่าวอะไรยังไงบอกยังไม่รู้เลยก็บอกแม่บอกยังไม่รู้แม่บอกแม่ก็ไม่รู้สองแม่ลูกมึนๆงงๆเบอร์
เอากี้ถ้าถามตามความรู้สึกว่าถ้าปีหน้าจะแต่งมันเร็วไปไหมหรือว่าเราว่าโอเคแล้ว
ความพร้อมของเราเลย
ถ้าปีหน้า
สำหรับตัวเราอะค่ะ
หนูก็28แล้วถามว่าแต่งถามว่าคนอายุเท่านั้นแต่งได้ไหมมันก็แต่งได้แหละเพราะว่าคือก็มีหนูว่าถ้าแบบถ้าเรางานโอเค ถ้าเราทุกอย่างโอเคแล้วก็ อยากจะมีครอบครัวมันก็โอเคแต่ก็แล้วแต่คนบางคนก็รู้สึกว่าเร็วไปบางคนก็รู้สึกว่ามันช้าไปแต่ละคนก็มีความคิดไม่เหมือนกันค่ะแต่ถ้า
สำหรับที่
สำหรับเรา
สำหรับหนูว่ามันก็กำลังโอเคนะปานกลาง
ก็ได้อยู่เนาะ
ไม่ได้ช้าไปแล้วก็ไม่ได้เร็วไป
เราก็ไม่ได้ลังเลใช่ไหมกี้ตัวเราถ้าปีหน้าจะมีข่าว
ไม่ใช่ว่าไม่ได้ลังเลค่ะแต่ว่าถามว่าคนสำหรับอายุเราอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่า แต่งงานได้ไม่ผิดแต่ว่า <laughs> จะแต่งหรือเปล่าอีกอันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะใช่
แต่การที่คุณแม่เขาออกมาบอกเหมือนหมายมั่นปั้นมือว่าเราเป็นลูกสะใภ้ 100%
เหมือนเป็นการ ลูกสะใภ้แล้วแน่นอน
อ๋อ
เราแล้วอะไรอย่างงี้
<laughs> ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ปีหน้าจะได้ลุ้นไหมอ่ะต้นปีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีข่าวดีอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่รู้จริงๆค่ะพี่อันนี้เดี๋ยวพี่รอถามพี่ป๊อกดีกว่า
<laughs>
คือเรียกว่าตอนนี้รอให้ป๊อกมาขอ
เนาะ ถามเจ้าตัวเขาดีกว่าไม่ใช่ไม่ได้รอให้มาขออย่าพาดหัวข่าวอย่างนั้นไม่น่ารักเลยเดี๋ยวจะดูว่าหนูแรงไปอีก
จริงๆจริงจริงถ้าเราแต่งปีหน้ามันจะมีผลกระทบต่องานไหมด้วยความที่เรายังเป็นนางเอกอยู่อะไรอย่างเงี้
เป็นผลกระทบต่องานไหมอันนี้เราไม่ทราบเหมือนกันนะเป็นอนาคตแล้วมันไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนกำหนดตรงนั้นได้ค่ะ
อืม
อันนี้ก็อยู่ที่คนจ้างว่าเขาจะยังจ้างเราอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าถ้า ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่อะ30หรือว่า30กว่าๆแล้วแต่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ยังอยากทำงานอยู่นะเพราะว่า อย่างน้อยเราก็จะได้มีกิจกรรมได้ทำอะไร ได้รู้สึกแบบว่าตัวเองมี value แล้วก็ สามารถแบบหาเงินแล้วช่วยเหลือตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่ดีแล้วเราก็ทำมาตั้งแต่เด็กด้วยค่ะ
ครับ ตอนนี้ทางพี่ป๊อกแบบมีแบบอยากจะโทรนัดคุณมงคุณแม่อะไรเงี้ยมาคุยกันอย่างเงี้ยมีบ้างยังครับ
ไม่นะไม่ได้คุยเรื่องนี้ค่ะ
ไม่แล้ว
แสดงว่าทั้งสองครอบครัวยังไม่ได้แบบคุยกัน
ใช่ยังไม่ได้คุยเดี๋ยวถ้ามีอะไรหนูว่าพี่ป๊อกเขาก็คงบอกเองแหละเพราะว่าเขาก็ อย่างที่เห็นกันเขาก็ไม่ได้เป็นคนปิดบังอะไรอยู่แล้วถ้าเขา สบายใจที่จะบอกแล้วก็ โอเคที่จะพูดหรืออะไรเงี้ยเขาก็พูดอยู่แล้วแหละเขาไม่ได้แบบว่าไม่ได้เป็นคนแบบปิดบังหรือว่าอะไรแบบนั้นอยู่แล้วค่ะใช่
กี้ถ้าจะถามว่าผู้ชายคนนี้สำหรับกี้โอเคหรือยัง
เขาก็โอเคนะคะเขาก็เป็นคนที่ดีแล้วก็ อยู่ด้วยแล้วเราก็โอเคมีความสุขไม่ได้แบบทะเลาะไม่ได้มีอะไรคือมีแต่สิ่งดีๆให้กันก็ถือว่าโอเคเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเขามาทำเซอร์ไพรส์
ว้ายเหมือนโดนขอเองเลยนะคะ
เออ
อยาก
ถ้าสมมติว่าเขามาทำเซอร์ไพรส์ขอเราแบบเร็วๆนี้เราแบบพร้อม
หนูว่าคงไม่อะเพราะว่าตอนเนี้ยของแม่เนี่ยเซอร์ไพรส์สุดแล้ว
แต่มีติดอะไรไหมตัวเราอะถ้าสมมติว่าเขามาขอเราจริงๆอะไรเงี้ยตัว
เออสมมติ
หรือว่าต้องเตรียมชุดทุก
เรายังติดอะไรไหม
คือเรายังก็ยัง
วัน
พูดตรงๆว่า <laughs> พูดตรงๆว่าเราก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้พูดตรงๆนะเพราะว่าเรา
เออ อ่าแต่
อาจจะด้วยความที่แบบเราเป็นคนแบบว่า ก๊อกๆแงกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แบบไม่ได้มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนไม่ได้มีความเป็นแบบผู้หญิงสูงขนาดนั้นที่แบบว่าฉันอยากเป็นแบบว่าคุณแบบอยากแต่งงานอยากอะไรอย่างเงี้ยเราค่อนข้างเป็นแบบเหมือนแนวแบบแมนๆผู้ชายผู้ชายนิดนึงอ่ะคือเอาจริงๆแต่งเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ได้ซีเรียสแล้วก็คือ ไม่ได้แบบ ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ขนาดนั้นด้วยอะค่ะพี่
อืมค่ะเหมือนมีแขกว่าที่เราไปยุโรปบ่อยๆเหมือนแบบ
ไปดูช
ไปดูชุุดอะไรด้วยอะไรอย่างงี้
ดเออ
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว
มีหรือมีแบบว่าไปดูมั่งหรืออะไรยังไงไหมหรือ
ไปดูชุดเนาะเออมีแอบ
ไม่ได้ไปดูก็บอก
แวะอะไรอย่างเงี้ย
ไปส่องไปส่อง
แล้วไงเขายังไม่ได้ขอเลยให้หนูไปดูก่อนเลยเหรอ
แต่ดูกี้ชิลมากเลยนะ
มันไม่งามนะคะพี่
แต่ดูกี้ชิลมากเลยเนอะดูไม่แบบว่าตกใจ
ก็ชิ ลๆอ่ะก็ตื่นเต้นไปแล้วนะมันผ่านมา24ชั่วโมงแล้ว <laughs> ไม่ได้ตื่นเต้นหรอกแต่งงๆตกใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้า เอ๊ะ
มันจะแต่งงานแล้วเหรอ
ใช่เหรอแม่พูดจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยแม่พูดจริงๆเหรอแล้วไปเจอคือก็เราก็งงๆนะเจอแม่ได้ยังไงแต่แม่พูดจริงเหรอหลอกถามแม่หรือเปล่าหรือยังไงหรือแม่ไม่ได้พูดอะไรเงี้ยถึงขั้นต้องแบบว่าถามแม่พี่ป๊อกโทรไปถามแม่แล้ว แม่ไม่พูดจริงหรือเปล่า
แล้วแม่
แล้วแม่บอกก็แม่แม่ก็แม่แหละ
อ๋อ
แม่ก็จะพูดช้าๆก็แม่ ก็จนพี่ป๊อกบอกโอเคเข้าใจละ
โอเคก็แม่พูดจริง
ใช่แต่แม่เป็นคนน่ารักอะค่ะใครหลอกถามก็ไม่รู้